เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดียามค่ำยามคืน มื้อนี้พามาเบิ่งยามคืนครับ มาเบิ่งลูกหอยเชอรี่ครับ ที่เลี้ยงในกะละมังนะครับ แบบไม่เปลี่ยนน้ำนะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับ อายุหนึ่งเดือนพี่น้องครับ เช่นเดิมครับพี่น้องครับ ก่อนรับชมก็อย่าลืมครับ กดติดตามนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับกันคลิปมีประโยชน์นะครับเนาะก็แชร์กันไปนะครับเนาะนะครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งไกลๆนะครับเนาะนี่ อันนี้คือฮวกครับปล่อยปล่อยปล่อย <laughs> อันนี้คือฮวกครับ อันรุ่นน้อยๆแน่ๆนั่นก็เป็นรุ่นหลังนะครับเนาะนี่ รุ่นหนึ่งเดือนครับ มาเบิ่งพี่พี่น้องครับ นี่แหละครับหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนแบบไม่เปลี่ยนน้ำเลยนะครับหนึ่งเดือนแบบไม่เปลี่ยนน้ำเลยนะครับ อยู่ที่กะละมังนี้นะครับนะมีแต่การเติมน้ำอย่างเดียวนะครับ เติมน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะนะครับ แต่พี่น้องติดตามนะครับก็จะฮู้ว่านะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อแหนแดงนะครับ เป็นบ่อแหนแดงเดิมนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่นะครับเนาะเป็นบ่อแหนแดงเดิมนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นดินนะครับ เป็นดินนะครับ หน้าดินผสมกับขี้งัวครับพี่น้อง หน้าดินผสมขี้งัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงแหนแดงให้เต็มบ่อแบบนั้นนะครับ พอแหนแดงเต็มบ่อปุ๊บนะครับเฮาฟักไข่ได้เฮาก็มาเทลงครับ ครับมาเทลง มาเทลงในบ่อนะครับ หอยก็สิใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็สิกินแหนแดงครับ ตอนนี้นะครับ จากแหนแดงที่เต็มกะละมังครับนะครับก็หายหมดเกลี้ยงนะครับ หายหมดเกลี้ยงนะครับ เพราะว่าเขากินจนว่าใหญ่แล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการตักเสริมให้ครับนี่ครับข้างๆกันก็เป็นแหนแดงที่เลี้ยงในกะละมังเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็มีอยู่เด้นะครับ แต่มีบ่หลายนะครับบ่ได้ใส่หลาย คันเคาะลงหมดทุกกะละมังนี่เดี๋ยวแหนแดงเราสิบ่พอครับพี่น้องนะครับนี่บ่อนี้ก็มีครับบ่อนี้ก็มีแต่เป็นรุ่นน้อยครับนี่นี่ครับ อายุประมาณสองอาทิตย์ครับนี่ครับเพิ่งเคาะลงนะครับ แต่ก็เฮาก็จงไว้แน่นะครับ จงไว้แน่นี่จงไว้แน่ กลางคืนก็บ่ค่อยโฟกัสเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ให้เบิ่งแบบ แบบของจริงนะครับ นี่ของจริง นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ คันผู้ใดครับ อยากเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงใส่กะละมังนะครับ อยากเลี้ยงใส่กะละมังแบบนี้ครับ ก็อันดับแรกก็อย่าลืมเตรียม โอ้ย ผู้ช่วย ผู้ช่วยองครักษ์ ไปใส่กันย่างตามตลอดเบิดมื้อเบิดเว็นครับ เจ้าถังเงินนะครับ เงิน อย่าไปกัด นี่นะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สำหรับคนที่กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันครับ ศูนย์แปดหกครับ สามสามเจ็ด เจ็ดหกสี่หนึ่งครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับ สิเลี้ยงได้บ่นะครับเนาะ บ่มีหม้องเลี้ยงอยากเลี้ยงลองเบิ่งนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับเนาะ นี่นะครับ กะละมังหน่วยเดียว เลี้ยงแบบน้ำบ่เปลี่ยนนะครับ นะครับ สีก็สิเป็นสีสนิมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ตามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นนะครับ แต่ว่าเนื้อก็เนื้อทองนะครับ จั่งเห็นนี่แหละนะครับ นะครับ เลี้ยงปนกันพ่อแม่นี่ แต่ว่าลูกออกมานี่ ส่วนหลายจะไปทางสนิมนะครับ ทองแท้นี่ก็มีแต่น้อยนะครับ มีแต่น้อย ก็สิคัดอยู่ดอกพี่น้อง รุ่นต่อไปก็สิคัดอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็อยาก บางคนก็อยากได้ทองงามๆนะครับนะ อยากได้ทองงามๆนะครับ เพื่อให้เป็นทางเลือกครับ นี่ กินแหนครับ แหนก็ไปขอเพิ่นมา นี่ครับ พูดนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ อันนี้ไข่เหลือๆเศษๆจากการ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไข่ดอกครับ ไข่น้อยนะครับ บ่ค่อยได้ขายปานใดนะครับเนาะ คันอยากได้ก็แบ่งเป็นโตไปเลยนะครับ มีไซส์เหรียญห้า ไซส์เหรียญสิบนะครับ ราคาก็เป็นราคากันเองนะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปซะก่อนนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ